สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อปอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ 5 คู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก่อนเราจะไปชม VIP คู่แรกของเรานะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บินไปรับชมกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือ VIP ของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เข้าไปถึง3คู่เต็มๆเลยนะครับโอ้โหกินเต็ม3บินรวดเลยนะครับพวกเราชาวป๊อปอายนะครับค่อนข้างมั่นใจทีม VIP ของพวกเรานะครับผมเราการันตีความแม่นยำให้แก่ท่านลูกค้าทุกคนเลยนะครับและขอขอบคุณท่านลูกค้าทุกคนที่ติดตามเราแล้วก็สามารถทักมาขอทีเด็ดได้ฟรีทุกวันนะครับแต่น่าเสียดายนะครับสำหรับคู่ธรรมดาของเรานะครับคือระหว่างคู PS ปะทะกับเคอรี่ซิตี้นะครับทางเราเล่นดังทีมเจ้าบ้านนะครับที่เป็นทีมต่อให้ทางด้านทีมเยือนนะครับที่ราคาปอๆนะครับคู่นี้จบไปที่สกอร์3-2นะครับแต่ทางเราแพ้ที่ราคาเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้เราก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราค่อนข้างที่จะมาถูกทางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีราคามานะครับรับรองเราชนะแน่นอนครับคู่นี้ครับผม และคู่สุดท้ายนะครับระหว่างโปกรเซซินนะครับปะทะกับลินฟิล FC นะครับผมคู่นี้จบไปที่สกอร์3-2นะครับทางเราได้เล่นทางราคาเจ้าบ้านนะครับ ที่เป็นราคาต่อให้กับทีมเยือนนะครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมคู่นี้จบไปที่สกอร์3-2นะครับคู่นี้ก็แพ้ที่ราคาต่อรองอีกแล้วนะครับผมก็น่าเสียดายมากเลยครับถ้าไม่มีราคาต่อรองนะครับรับรองเราชนะแน่นอนครับคู่นี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับก่อนหน้านี้เราก็จัดเต็มไปถึง3ปีเต็มๆไปเลยนะครับอย่าลืม add ไลน์มาที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเราชาวป๊อปอายดีกว่าครับพร้อมรับทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆพร้อมรับของรางวัลอีกมากมายนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้แรงสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราไปดูผลงานของเราต่อเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับและนี่ก็คือ VIP คู่แรกของเรานะครับศึกเยอรมนีบุนเดสลีกานะครับ2นะครับระหว่างเฮธาเบลลินนะครับปะทะกับ SV V เฮนไวบาเดนนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดู5เกมแรกสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป3เสมอ1ชนะ1นะครับแพ้ชนะเสมอสลับกันไปเลยนะครับเหมือนเปิดมา5เกมล่าสุดอาจจะดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ เราไปดูผลงานทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไป3เสมอ2นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้งานนี้ทีมเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับผมแต่ยังไงอย่าเพิ่งชะล่าใจเลยนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2เสมอ1แพ้2นะครับเอาอีกแล้วนะครับผลเกมในบ้านกันดูครึ่งๆกลางๆนะครับอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเสมอไป2ชนะ2แพ้1นะครับถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับโอ้โห งานนี้เจ้าบ้านรู้สึกสกอร์อาจจะดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเราไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าครับว่าเป็นยังไงโดยเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับโอ้โหงานนี้ติดกันบานเลยครับยกทีมแล้วมั้งครับเนี่ยโดยทีมเจ้าบ้านนะครับบาดเจ็บไป8นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนบาดเจ็บไป7คนนะครับงานนี้บาดเจ็บกันตั้งแต่เต็มโรงพยาบาลเลยนะครับถ้ารวมทั้งนักเตะทั้ง2ทีมที่บาดเจ็บและแพ้ฟาวล์นะครับตั้งทีมฟุตบอลได้อีก1ทีมเลยนะครับโอ้โหงานนี้เจ็บเกินนาวเลยนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างส่วนทางด้านราคานะครับมีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับโดยทางทีมเจ้าบ้านนะครับต่อให้ทางด้านทีมเยือนนะครับถึงสกอร์ทีมเจ้าบ้านนะครับอาจจะดูไม่ค่อยดีสำหรับต้นเกมนะครับแต่โดยภาพรวมนะครับตลอดฤดูกาลที่แข่งขันมานะครับทีมเจ้าบ้านเลยอัตราการครองบอลที่ดีกว่าและมีอัตราการชนะที่มากกว่านั่นเองส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่แพ้กันนะครับก็มีอัตราการครองบอลที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ อาจจะเป็นรองทางทีมเจ้าบ้านอยู่หน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้นะครับจะใครอยากได้คู่นี้สนใจคู่นี้ add ไลน์มาขอกันได้ที่ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับสามารถ add เข้ามาพูดคุยกันได้พร้อมแจกทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับพร้อมของรางวัลอีกมากมายนะครับ add มาเลยครับ PE99 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราชาวป๊อปไอดีกว่าครับเรามาต่อกันคู่ที่2เลยครับศึกเยอรมันบุนเดสลีกา2อีกแล้วนะครับระหว่าง FC พาเดอร์บอร์นนะครับปะทะกับ VfL ออสนาบรุกนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าเขาเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป3แพ้2นะครับก็ถือว่าชนะเกินครึ่งมานะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็มาแบบไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับแพ้เพียงครั้งเดียวเลยนะครับโอ้โหสกอร์แบบนี้อีกแล้วนะครับเราไปดูผลเกมในบ้านดีกว่าครับของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับก็เอาแบบเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแพ้ไปแค่1ชนะไป4นัดเลยนะครับโอ้โหถือว่าทีมเจ้าบ้านรักษาเกมในบ้านค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาแบบไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับเนื่องจากไม่แพ้กันเลยนะครับเสมอไป1ชนะไป4เลยนะครับโอ้โหงานนี้สูสีจัดเลยนะครับผมอย่ามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมดีกว่าเขาเป็นยังไงโดยทีมเจ้าบ้านนะครับถูกระงับการเล่นไป1บาดเจ็บไป3นะครับโดยคนที่ถูกระงับการเล่นนะครับโททามุสลิมูนะครับผมและคนที่2นะครับโรเบิร์ตไลเฟิร์ดนะครับผมมีอาการบาดเจ็บบริเวณหมอนรองกระดูกเข่านะครับและคนที่3นะครับโฟร์เพลสนะครับผมและคนสุดท้ายนะครับอาเดโนกัมมันดีนะครับผมมีอาการบาดเจ็บบริเวณน่องนะครับแต่ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับบาดเจ็บไป2ถูกระงับไป1นะครับผมโดยคนที่ถูกระงับนะครับยูเนียนอนันตีนี่นะครับถูกระงับการเล่นไปนะครับแล้วก็ติโมเบียมันนะครับมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าหักนะครับโอ้โหงานนี้อาการหนักเลยทีเดียวนะครับและข้อสุดท้ายนะครับเอเมกาโอดูอานะครับผมมีอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับผมก็ต้องลุ้นกันทั้งหมดนะครับว่าจะกลับมาเล่นได้หรือเปล่านั้นส่วนคนที่ถูกระงับการเล่นไม่แน่ว่าโดนระงับทั้งฤดูกาลหรือเปล่านั้นก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูราคาของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงโดยราคานะครับเปิดมาอยู่3ราคาด้วยกันนะครับโอ้โหราคาเยอะมากเลยนะครับหากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เสมอนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับขอสงวนไว้ให้แก่พวกเราชาวป๊อปไอก่อนนะครับแล้วมาต่อกันคู่ที่3นะครับศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกานะครับระหว่าง UTA อารักนะครับปะทะกับ FC โปลิเทคนิก้านะครับ IC นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป2เสมอ1ชนะ2นะครับค่อนข้างที่จะดูครึ่งๆกลางๆอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็หนักไม่แพ้กันเลยครับแพ้ไป3ชนะ1เสมอ1นะครับโอ้โหอาจจะต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านแล้วนะครับอาจจะมีอะไรดีขึ้นนะครับส่วนไปดูผลเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านเนี่ยครับทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไป2แพ้2เสมอ1นะครับแพ้ชนะเสมอสลับกันไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็มาแบบไม่น้อยหน้าเลยครับแพ้ไปถึง3นะครับชนะ1เสมอ1นะครับตอนนี้แพ้นำชนะไปเลยนะครับโอ้โหแต่ละคนทีมนี้ เราไปดูการวางแผนของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงโดยทีมเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ 4-3-1-2 นะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จัดระบบแบบดูดีมีสไตล์ดูมีระดับเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูทางด้านราคาด้วยครับทางด้านราคาก็มีอยู่2ราคาด้วยกันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับถ้าใครอยากได้ทีเด็ดนะครับแอดมาคุยกันได้ที่ PE99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอดมาเลยพร้อมแจกทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับผมอย่าลืมแอดไปนะครับมาต่อกันคู่ที่4นี่ครับศึกฟินแลนด์ไวท์เคาส์ลีกานะครับระหว่างอิงเวสเทมเปเล่นะครับปะทะกับฮากานะครับเราไปดูสกอร์ของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่8กับมี17คะแนนนะครับโอ้โหก็ยังจัดอยู่ใน top 10นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอยู่นู่นเลยครับล่างสุดไปเลยครับอันดับที่12นะครับก็มี13คะแนนนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะกลับขึ้นมาอยู่ใน top 10 ได้หรือเปล่านั้นจะต้องชนะกันอีกหลายเกมเลยทีเดียวนะครับเราไปดู5เกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป2นะครับเสมอ2ชนะ1นะครับก็ถือว่าดูสกอร์อยู่ในขั้นปานกลางนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเสมอไป3ชนะ2นะครับก็ถือว่าไม่ชนะใครเลยนะครับผมโอ้โหงานนี้เน้นเสมอครับเน้นรักษาการอย่างเดียวเลยนะครับแต่ไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับเสมอไป3ชนะ1แพ้1นะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวนะครับผมเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับทางด้านทีมเยือนก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับดียังไงนะครับแพ้ไปถึง5ครั้งติดเลยนะครับโอ้โหอะไรจะแดงขนาดนี้ผมนี่ตกใจเลยนะครับเปิดมาเจอครั้งแรกนะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันว่าเขาจะให้ราคาเป็นต่อรองมากขนาดไหนนะครับเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับส่วนทางด้านราคานะครับก็มีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมเล่นทางทีมเจ้าบ้านไปเลยครับอิงเวสเซนเปเล่นะครับที่ราคาแรกครับราคาปอนะครับเนื่องจากว่าจากสถิติที่ดูมานะครับทีมเจ้าบ้านค่อนข้างที่มีอัตราการชนะที่มากกว่านั่นเองส่วนทางด้านทีมรองก็มีอัตราการชนะที่น้อยกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นการต่อที่ราคาปออาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราลงทางทีมเจ้าบ้านไปเลยนะครับอิงเวสเซนเปเล่นะครับเดี๋ยวเข้าแน่นอนครับฟันธงครับผมเรามาดู VP คู่สุดท้ายของเราสำหรับค่ำคืนนี้ดีกว่าครับศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับระหว่างซิลเคบอกนะครับปะทะกับเจเจนนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผมเราไปดูว่าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป3นัดติดเลยนะครับแล้วก็ชนะมาอีก2ครั้งนะครับค่อนข้างที่จะแพ้มากกว่าชนะแล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับแพ้ไปถึง5นัดติดเลยนะครับนำไปแบบแพ้แบบนำไปเลยนะครับโอ้โหงานนี้อะไรจะขนาดนี้นะครับผมเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไง เปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับแพ้ไป2ชนะ2เสมอ1นะครับก็ถือว่าอยู่ในขั้นปานกลางนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็ไม่น้อยหน้าอีกแล้วนะครับก็แพ้ไป3นะครับเสมอไป2นะครับโอ้โหนี่ก็แพ้เป็นแถวอีกนะครับผมเราไปดูการวางแผนของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับ มาในระบบ 4-3-2-1 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนก็มาในระบบ 3-4-3 นะครับผมเรามาดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงทางด้านราคาก็พอจะรู้นะครับว่าเราจะลงด้านไหนนะครับเราลงทางด้านทีมเจ้าบ้านไปเลยนะครับซิลเคบอกนะครับเราลงที่ราคาครึ่งครบลูกไปเลยครับพอจากการแข่งขันที่ผ่านมานะครับจากการดูสถิติที่ผ่านมานะครับทีมเจ้าบ้านเนี่ยอัตราการชนะที่มากกว่านะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็จะแพ้มากกว่านั่นเองครับเพราะฉะนั้นราคาแต้มต่ออาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับซิลเคบอกเข้าแน่นอนครับฟันลงครับผมหากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ป๊อบอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ